Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดียามเช้าค่ะพี่น้องเบิ่งนะ หิมะตกมาเมื่อคืนนี่ เป็นน้ำแข็งเลยค่ะเนี่ย สนามหญ้าหน้าบ้านนะคะ ตอนนี้หิมะเต็มเลยค่ะ รถจอดอยู่ข้างนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราออกไปข้างนอกกันค่ะ หิมะตกที่เดนมาร์กเมื่อคืนนี้ค่ะเพื่อนๆ ขาวไปหมดเลยค่ะพี่น้องหนาวหนาว หนึ่งองศาเนาะค่ะมื้อนี้ แต่ว่าความหนาวนี่เท่าเท่ากับเป็น ลบสองเลยค่ะพี่น้องหนาวหนาว เบิ่งบรรยากาศพี่น้องอันยามมื้อเช้าแล้วนี่ค่ะ ช่วงแปดโมงเกือบเก้าโมงค่ะพี่น้อง บรรยากาศนอกๆเมืองค่ะพี่น้องนี่ หิมะขาวเต็มเลย ถนนนี่ก็เป็นน้ำแข็งนะคะพี่น้อง ไก่ป่า พี่น้องเห็นบ่ล่ะไก่ป่า ช่วงนี้หิมะก็เริ่มตกแล้วล่ะค่ะพี่น้องอยู่เดนมาร์ก หิมะมาไวปีนี้ ทุกปีนี่ช่วงเดือนธันวานี่บ่เห็นหิมะเด้พี่น้อง บ่เห็นหิมะจั่งซี้มาหลายปีแล้ว ก็เห็นอยู่แต่ว่ามันหั้งบ่มาช่วงตามฤดูกาลมันพี่น้องมันมาผิดฤดูกาลมันหิมะ ช่วงนี้มาไวแหน่ แต่ละปีพู้นบางเที่ยก็ อั่น มกรากุมภาพู้นน่ะ หิมะมา ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวพาไป ชมบรรยากาศไป เฮ็ดธุระต่อค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยว เบิ่งทางนำกันค่ะ เดี๋ยววันนี้พาเข้าร้านซูชิค่ะพี่น้อง ไปกินซูชิจักหน่อยค่ะ ไปค่ะ เบิ่งบรรยากาศนำกันเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็อั่นข้างทางนี่ก็สิเป็นไอ้เขาเจ้าปลูกไอ้นั่น เขาเจ้าปลูกต้นอิหยังอั่นผักกาด ต้นน้ำมันอิหยังนี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาเขาเจ้า ไปไปพ้อกันอีกเที่ยหนึ่งค่ะพี่น้องร้านซูชิเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพาไปกินซูชิค่ะพี่น้อง ตอนนี้อยู่เนสเวดเด้อค่ะ วันนี้เรามากับใครเดี๋ยวไปดูที่ร้านซูชินะคะ เบิ่ง นี่ร้านซูชิอยู่นี่ค่ะพี่น้อง อยู่ในเมือง อากาศหนาวหนาวพี่น้องค่ะ
ใช่
เดนมาร์กอากาศหนาว หิมะกะตก ไปค่ะ ไปเบิ่งกันตอนถึงร้านซูชินะคะ นี่ในเมืองค่ะพี่น้อง ร้านอยู่ในเมืองเลยนี่ ร้านซูชิหม้องนี้ใหญ่ๆค่ะพี่น้อง อาหารอร่อยมาก งามค่ะพี่น้อง ยามคืน นี่ร้านนี้ค่ะพี่น้องซ้ายมือนี่ ข้างหน้าร้าน ข้างๆร้านพี่น้อง ข้างร้านหน้าร้าน ร้านนี้เด้อพี่น้องนี่ โอ้เขาเจ้าประดับไอ้นี่งามงาม
สวยเนาะ
นี่ร้านนี้พี่น้อง เดี๋ยวเอาให้เบิ่งให้ซื้อเบิ่งซื้อร้านพี่น้องนี่
ตัวนี้สวยจัง
นี่ซื้อร้าน ทาทามินะคะ ไปค่ะพี่น้องเข้าไปในร้าน เข้าไปในร้าน
ร้านนี้เหรอ
ต้องใส่แมส นี่ค่ะพี่น้อง มาถึงร้านซูชิแล้วนะคะ เปิดโดนบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวไอเสียงเพลงติดลิขสิทธิ์
เออใช่
นี่นะคะ เขาก็จะให้ iPad มานะคะ ให้เราสั่งใน iPad นะคะ อันนี้หน้าแรกนะคะ อืม แล้วเดี๋ยวเราก็จะสั่งของก่อนนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราสั่งอะไรมาบ้างนะคะ นี่ค่ะ อาหารมาแล้ว อันนี้สาหร่ายสลัดนะคะ อันนี้กุ้งชุบแป้งทอดค่ะ แล้วก็มีปลาแซลมอนนะคะ ย่างราดซอสมาด้วยค่ะ
อื้อหือหอยมาก
มีกุ้งตัวใหญ่แล้วก็มีหอยด้วยนะคะ อันนี้ราดชิลลี่นะคะ มาค่ะพี่น้องมากินน้ำกันค่ะนี่ นี่อาหาร
ถ่ายแล้วนะ
บรรยากาศในร้านนะคะทุกคน อันนู้น อันนู้นจะเป็นครัวนะคะ ที่เขาทำซูชินะคะ
เขาไม่มีกระดาษให้
วันนี้มากับยายอีทนะคะ นี่ค่ะยายอีท
มาครับพี่น้องจ๋า
ยูทูบเบอร์นะคะเนี่ย เดี๋ยวมาลองชิมปลาไหลกันค่ะ นี่ปลาไหลร้านนี้อร่อย ปลาไหลย่าง ปลาไหลอบ ปลาไหลอบนะคะพี่น้อง ปลาไหลอบ อืม เอา อืม ปลาไหล อืม ปลาไหลนุ่มมากค่ะทุกคน อืม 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 นุ่มนุ่มละลายในปาก
เลย
อร่อยมาก
อืม
อันนี้ปลาลมควันนะคะ ปลา แซลมอนลมควัน อือหือ อืม อืมอืมอร่อย เต็มปากเต็มคำเลยพี่น้อง นุ่มอร่อย มาร้านนี้ไม่ผิดหวังนะคะ กุ้งย่างไม่แล้วค่ะพี่น้อง รอบสองค่ะ รอบสอง อันนี้นะคะ เดี๋ยว อันนี้กุ้ง กุ้งย่างเป็นตัวนะคะ แบบนี้นะคะ ข้างในเขาจะราดซอส จะรสชาติจะเผ็ดนิดๆนะคะ เนี่ยเผ็ดหน่อยๆค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บ เขาปรุงรสชาติอย่างเรียบร้อย อ่าเดี๋ยวเรามาลองชิมปลาลักสดๆกันนะคะ
ปลาลักที่ไหน
เนี่ยปลาลักเนี่ย
เอาปลาลัก
เนี่ยปลาลัก
ไม่ไม่ ไม่ใช่แซลมอนเหรอ
ปลาแซลมอนปลาแซลมอนปลาลัก นี่จิ้มน้ำจิ้มกับวาบาซาบิ
อืมอร่อย
นุ่มมาก
นุ่มนุ่ม
อืม อร่อยมาก อันนี้จะเป็นปลาไหลนะคะทุกคน ปลาไหลราดซอส ปลาไหล เนื้อนุ่มมาก เผ็ดนิดๆ อ้าว อร่อย เดี๋ยวมาชิมกันค่ะ โอ้โห น่ากิน หอยมาอีกแล้วค่ะทุกคน แล้วก็กุ้ง
อื ม
คราวนี้มีเนื้อย่างแล้วก็ เนื้อแกะด้วยนะคะ ติดใจครั้งที่แล้ว เนื้อแกะอร่อยมาก นุ่มด้วย
โอ้หมอ
อืม เอาเดี๋ยวมากินกันเลยค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาชิมกันไอ เนื้อแกะกันนะคะ
โอ้โหนั่นก็มาเป็นแบบถาดเลยลูก
เนื้อแกะ
อืม
อันนี้เอามือจับเลยเด้อ เนื้อแกะมา มา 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 มีกลิ่นเนื้อแกะ มีกลิ่นหน่อยๆ
เลย ไม่กิน ถ้าป้ากินไม่เท่าไหร่
อืม อร่อย บาร์บีคิว รสชาติบาร์บีคิว อร่อยมาก
อืม
อืม น้ำจิ้มค่ะ อืม อร่อย เนื้อแกะจะบอกแพงมากๆเลยนะ
อืม
อืม ต้องกินร้อนๆ กินร้อนๆอร่อย อืม อร่อยมาก อืม ตอนนี้เราก็กินอิ่มแล้วนะคะทุกคน ถ้าออกมาจากโต๊ะนี่เขาต้องให้ใส่เอ่อผ้าปิดจมูกนะคะ ผ้าปิดปาก ค่ะ ตอนนี้ก็อิ่มเรียบร้อย อาหารอร่อยทุกอย่าง เดี๋ยวเราไปต่อค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามนะคะ